สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้ว เช่นเคยค่ะ วันนี้เอารถเก๋งใหญ่มาให้ชมกันบ้างดีกว่าเก๋งไซส์กลางนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ว่าลังเลอยู่ว่าตัวนี้น่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จำพามาชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ TOYOTA ALTIS เครื่องยนต์ 1.8 ตัว ESPORT ปี 2016 ค่ะ บอกได้เลยว่าสภาพคือสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกได้ว่าด้านหน้าเนี่ย โดนอกโดนใจนะคะสำหรับตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม คันนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะ หายากแล้วนะคะ ตอนนี้รับประกันว่าไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าล้อแม็กคือสวยมาก ยางเป็นของมิชลินนะคะ ดอกยางเนี่ยยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตแต่งหล่อรอบคันให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ดูหรูดู luxury นะคะ ต้องให้อัลติสเขาเลยนะคะ ในส่วนของกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครงกระจกเลยนะคะ มือจับประตูตัวนี้แต่งด้วยลายโครเมียมนะคะ พูดถึงความหรูความสปอร์ตนะคะ ต้องให้อัลติสเลยนะคะคาดไม่ได้เลยในส่วนของด้านหลังค่ะ ลูกค้าตัวนี้มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ไฟหลังค่อนข้างที่จะเห็นไหมดวงใหญ่แล้วก็ยาวเลยนะลูกค้าดูแล้วสบายตาดู luxury มากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนตัวรุ่น 1.8 ตัว S นะคะ Corolla Altis นะคะ พูดถึงความสปอร์ตนี่ต้องให้เขาเลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้กันถึง 2 จุดเลยนะคะ ชุดแต่งที่คันนี้ให้มานะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็น คาร์บอนนะลูกค้าตัวนี้จะเป็นลายคาร์บอนนะคะ บอกแล้วสปอร์ตจริงคันนี้
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
body ค่อนข้างใหญ่นะคะ ช่องเก็บสัมภาระที่ให้มาค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับใครนะคะ สายข้าราชการหรือสายเดินเที่ยวนะคะ ลูกค้าตัวนี้ด้านหลังสามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ถึง 2 ใบเลยนะคะ ด้านหลังค่อนข้างพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ของเขาที่ให้มาเห็นไหมลูกค้ายางอะไหล่พร้อมกับแม็กสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้อยู่ครบแล้วก็ยังคงสภาพเดิมไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ e-sport จะบอกแล้วว่าสปอร์ตจริงๆนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะ ว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วนะคะ ในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ 110,663 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าแล้วทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็ปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ อันนี้อยู่ลูกค้าจะยังไม่ใช่แบบว่าหน้าจอนะคะ แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบแล้วก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเลยนะคะ เบาะค่อนข้างที่จะรับกับสรีระของลูกค้าเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะสายแบบว่าข้าราชการจะว่าน่าจะชอบกัน เพราะว่าด้านหลังของอาติสเนี่ยเป็นพื้นที่ กว้างขวางมากๆเลยลูกค้าค่อนข้างกว้างแล้วก็เวลานั่งเนี่ยดูสปอร์ตมากๆ เห็นไหม ดูแบบว่าพื้นที่ในการใช้สอยด้านหลังถือว่าค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รถไซส์เก๋งกลางนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ลูกค้าถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไง สวยเหมือน body ด้านนอกหรือเปล่านะคะ นี่ให้ดูกันแบบชัดๆรถเป็นปี 2016 นะลูกค้า ให้ดูเลยฝากระโปรงนะคะน็อตทั้งสองด้านไม่มีขยับแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนห้องเครื่องค่ะลูกค้า รับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัดซีคัดกรเลขไมล์แน่นอนนะคะ ใครที่ได้ไปจะบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว ESPORT นะคะลูกค้า น่าสนใจนะคะสำหรับคันนี้ใครนะคะที่เอ้ย ดูแล้วอยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีนะคะ ลูกค้า แล้วลูกค้าก็ขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยทำได้ต่ำสุด 2.79 เลยนะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มนี้ มีถึงเดือนกุมภานี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดการติดต่อ หรืออยากจะได้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถทักหาเราได้ทั้งหมด 5 เพจเลยนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี เพจชะอำเพจหัวหิน แล้วก็เพจราชบุรีนะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะ ใครใกล้สามารถเข้ามาชมกันได้ค่ะ วันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า Corolla Altis นะคะเครื่องยนต์ 1.8 ตัว ESPORT ปี 2016 นี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ